สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good Smart Happy เก่ง ดี มีความสุข คำขวัญประจำโรงเรียนวัดป่าแดงของพวกเรา มุ่งเน้นการเรียน การสอน เพื่อให้ได้รับความรู้คู่คุณธรรม
อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรมทักษะอาชีพ ให้บุตรหลานของท่านได้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง โรงเรียนวัดป่าแดง เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตั้งอยู่บนเนื้อที่จำนวน สิบสาม ไร่
บุคลากรภายในโรงเรียนวัดป่าแดง ประกอบไปด้วยท่านผู้บริหารหนึ่งท่าน คือท่านผอ.แสงชัยพิรารักษ์ และคณะครู และบุคลากรจำนวน ยี่สิบ คน
ขอเชิญทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนวัดป่าแดงของเราค่ะ
Welcome to วัดป่าแดง School.
โรงเรียนวัดป่าแดงตั้งอยู่เลขที่ สองหกเก้า หมู่ หก ตำบลแม่ทะลบ อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาของตำบลแม่ทะลบ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดป่าแดง จัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณภาพ มีความรู้และทักษะอาชีพ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว สีเขียวหมายถึงความสุข ความสดชื่น และความสมหวัง สีขาวหมายถึงความสะอาด และความบริสุทธิ์ เอกลักษณ์ ทักษะอาชีพดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ มีทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดป่าแดง เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนในโครงการประชารัฐ และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เน้นให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าระดับชาติ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทาง Active Learning และ สเต็ม ศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรม ทักษะอาชีพ โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริง จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดป่าแดง ได้รับรางวัลระดับประเทศ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดสุโขทัย ดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับสอง รายการแข่งขันโครงงานคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหาร ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำน้ำพริก ผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษา